ครับทักทายสบายดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้า มารับชมช่องบ่าวโตเซโน Channel เด้อพี่น้อง วันนี้ บ่าวโตจะพาพี่พี่ เอฟ ซี มา ชมบรรยากาศตามทุ่งนาเด้อพี่น้อง บ่าวโตมาดูลี่แล้วพี่น้องเอ้ยว่า สิมาหาปลาบางเถื่อเด้อพี่น้องมาหาเลาะ พันปลาบางเถื่อเนาะมาแทงปลา ยามค่ำพี่น้อง ก็ เลยมารีวิวให้เบิ่งพี่น้องบรรยากาศเนาะ ปลาน้ำหลายๆพี่น้อง น้ำหลายๆพี่น้องเอ้ย ถึกกันเลยพี่น้อง มันเลาะเบิ่งลี่แล้วเบิ่งพี่น้องว่า มันมีปอกมีปลาอยู่บ่พี่น้อง เดี๋ยวตอนแลงมื้อใดมื้อใดว่างๆสิมาก้านเด้อพี่น้อง เลยถือโอกาสมาเลยก็ รีวิวธรรมชาติให้พี่ๆได้เบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามแลงพี่น้อง มีแต่หอยพี่น้องหอยใหญ่พี่น้อง มีแต่หอยอันนั้นพี่น้องหอยหอยหยังก่อนนี่ หอยเชอรี่วะ ปลาหลายเลยเบิ่งพี่น้องลงเบิ่งก่อน ปลาหลายหลายพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ถึกกันเลย อ่าพี่น้องพี่สาวจูนเพิ่นก็มาเด้อพี่น้อง พี่น้อง มีมีมาข้อนำบ่ เออเอื้อยเพิ่นก็อยู่พี่เด้อพี่น้องสาวจูนเพิ่นมานั่ง ปิกนิกกับหลานพี่น้อง อืม น้ำยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ข้าวยังบ่เกิดเนาะแต่ข้าวสูงก่อนหน่อยหนึ่งพอดี พอดีปลาขึ้นพี่น้อง อืม เฮ็ดหยังกันอยู่เนาะนี่ สาวจูนพี่น้อง เห็นแล้วว่า
มันจังเลย
วันกันกับลุง วันกันเอา
สาวจูนพี่น้องเฮ็ดหยังนี่น่ะ
ไม่ข้อตัว
กินมะข้อ
อืม
อืมเพิ่นมาปิกนิกกับหลานเด้อพี่น้อง
ปิกนิก
พี่สาวเพิ่นเนาะ <laughs> มาปิกนิกมีหยังแหน่มาปิกนิกนี่
นี่ข้อตัวกับมันตัวดีนะแม่
มีมะข้อกับมักถั่วดิน
อืม
เออซื้อเอาบ่มะข้อนี่ครับ
ก็คือเนาะ
ขึ้นมาอยู่ในไสน่ะต้นนี้
พวกปลาไหลเด้
อืม
ขอหวานนะ
ห้องไปนำ
ข้อหวาน
มึงกินมังนาวมัน
อันบ่ ไปหวานได้มาไหนให้หวาน พี่น้อง บ่าวโตดก็ถือโอกาสสอบถามพี่สาวเพิ่นเลยเด้อพี่น้อง อ้าวมื้อใดสิไปน่ะไทยน่ะ
ได้บัตรประชาชน
ไปบัตรประชาชน
อืม
อยากมากินน้ำ
ถือโอกาสเลยพี่น้อง สอบถามพี่สาวเพิ่นเนาะว่า ไปมื้อใดพี่น้องได้บัตรประชาชนผม มื้อใดจะได้บัตรประชาชน
จักแล้ว
หืม
พออาทิตย์นี้
อาทิตย์อาทิตย์นี้บ่
อืม
อืมจะไปเฮ็ดงานอยู่ไทยบ่ หรือไปท่องเที่ยว
ถ้าพังเบิ้ง
พังเบิ่งเออไป หาทางญาติพี่น้องอะไรพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ เออพี่น้องสาวจูนเนาะ ถ้าบัตรประชาชน ถ้าโดนแต่แต่แต่มือนะผม จักจักมือเลยนี่ อืม
ตามเขาแล่นแล้ว
ตามเขาแลน
อืม
เขาได้สาขาเขาเห็นแห่งบัตรประชาชนนะ
สามแสน
สามแสน
อืม
เกือบพันบาทเนาะ หกเจ็ดร้อยบาทไปแล้วเนาะ เห็นบัตรประชาชน ก็โดนเติบเลยเนาะมึง ผู้ที่จนสิฮอด สองสัปดาห์เลยพี่น้องเอ้ยพอเนาะ
สามอาทิตย์แล้ว
สามอาทิตย์แหละเฮ็ดบัตรประชาชนนี่
อืม
อ๋อมื้อนั้น มื้อน่ะบ่ตรวจไปเฮ็ดก็คือว่าบ่ได้โดนปานนี้เด้อพี่น้อง
ไม่เห็นเลยมาตัว
อืม สองวันนี่ แล้วเขาจ้ำตาให้ ไปแล้วก็เขาให้ถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วเขาก็เอาใบนั้นมา ใบแบบฟอร์มมามาแล้วก็ให้จ้ำตาพ่อบ้าน จ้ำตาพ่อบ้านแล้วก็แล่นลงมาให้เขา แล้วก็มือใดทีแรกเขาก็บอกเองก็บ่ฮอดสองสามมือดอก แสนปลายเลยแสนห้า เพื่อฉันน่ะคือฮอดสามแสนพู้น
อ้าวเขาแล่นให้
แล่น <laughs> คือดนแท้
เปลี่ยน จักแล้วพอเจ้าแหละ
โอ้ใกล้ๆนี่โอ้สถานที่มันเลยเด้ ก็ไปกะวางแข้งอะเด้
พอเจ้าและแล่นให้
ในวางต้นไม้หลายต้นวิกหลายๆอะเด้วิกต้นวิกไปหน่อยเดียวนึงเด้ ในในสวรรค์น่ะบ่ได้แม่นเข้าไปในตัวเมืองใหญ่ได้
โอ้
เอื้อยเพิ่นบ่ฮู้พี่น้องว่าวางใดไปเฮ็ด บัตรประชาชนเนาะพี่น้องเนาะ ของบ่โตดก็จักมื้อใดจักว่าสิหมดแล้วบ่ฮู้ ก็ ว่าสิไปเฮ็ดพาสปอร์ตไว้อยู่เด้อพี่น้องว่าสิบางเทื่อบางครั้งบางคราวบางเทื่อได้ไป เที่ยวไทยอะไรพี่น้องเนาะ บางเทื่อได้ไปเที่ยวแถวเขตมุกดาหารเนี่ยเลาะแคมโขงเนาะ ก็เขาเอิ้นฝั่งไทยเนาะถ้าไปมุกดาหารนี่ก็เนาะ
อืม
แม่นแหละพี่น้องเห็นเขาไปเลาะอยู่ก็ ม่วนเด้อพี่น้องเอ้ยยังบ่เคยไปจักเทื่อธาตุพนมเนาะ ว่าอยากไปท่องเที่ยวอยู่พี่น้อง สาวจุนเคยไปเลาะแล้ว ธาตุพนมมาได้ อ้าวสาวจุนก็บ่เคย <laughs> คือว่าเคยอะไรใด คือว่าไปเมื่อไรบ่เคยไปแถวนี้บ่ อืม บ่เคยไปแถวนี้พี่น้อง คือว่าเคยไปเที่ยวแหละไปทางไกล
อืมหมอเป
สิไปเลยเนาะมันไปได้จักเดือนสิมาบัดนี้
จักแล้ว
จักแหละ บ่ฮู้อีกบัดนี้บ่ฮู้กำหนดเด้อพี่น้อง เป็นงานอยู่ไทยเนาะ คนลาวก็ไปหลายเด้อพี่น้องไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ เพราะว่ามัน มันค่าแรงงานมันจะดีกว่าอยู่ในลาวเด้อพี่น้อง เพราะถ้าได้วันละ สองสามร้อย ก็ใครแหน่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าคนยังบ่เป็นงานเนี่ย คนไทยก็ประมาณพูดแล้วเขาให้พี่น้องถ้าคนเป็นงานเขาให้ค่าค่าแรงสูง แต่ว่าอยู่ในนี่คนบ่เป็นงานนี่ร้อยเดียวก็ <laughs> สิดีเลยพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮ็ด งานบ่เป็นนี่ก็ร้อย แต่ว่าไหลเป็นเงินกีบมันบัดต่ำได้พี่น้องเนาะ ห้าสิบพันหกสิบพันหนึ่งค่าแรง แต่ว่างานหนักๆพวกเขาจะให้ค่าแรงสูง งานเท เทขอกเทคาน เอ็นนี่งานสมปอกสมปูนนี่ได้พี่น้องเขาให้ค่าแรงสูงอยู่เป็นน่ะ แต่เขาเมื่อยแล้วเฮ็ดบ่ฮอดเกือบสิฮอดเดือนนี่ก็ตายแล้วพี่น้องเนาะแบบนั้นเนาะ แต่ว่าเฮ็ดแบบงานแถวโรงงานเขาไปให้ เงินสูงเนาะเขายังไปเฮ็ด เอื้อยเพิ่นก็ไปเฮ็ดอยู่ในไทยเลยพี่น้องเอ้ยแต่ พอสิพอมีเนี่ยเนาะพอได้กินพี่น้องแต่ว่าอยู่บ้านก็ บ่พอกินพี่น้องเนาะ <laughs> มัน เงินเดือนน้อยพี่น้อง ตามกับงานมันก็บ่สู้มีแน่ ขอโทษก็บางเทื่อก็ เอฟ ซี เพิ่นถามเด้อพี่น้องว่าคือว่า บ่มีงานพี่น้องเนาะก็ อิงตามนี่แหละพี่น้องมันก็สถานการณ์เนาะ ขณะผู้ใหญ่ๆยัง
เอาน้ำมาไปลูกละ
อ้ายๆเพิ่นบางคนก็ยังบ่มีงานเด้อพี่น้อง
เอาน้ำมากินบ่
ก็จำเป็นเด้อ
มาบ้างลูก
บ่โตดก็อยากเฮ็ดอยู่พี่น้องเฮ็ดงอกเฮ็ดงานเป็นของตัวเองเนาะมีอาชีพเนาะ
อืมใจขอบใจ
แต่บางครั้งมันก็ตามสถานการณ์เด้อพี่น้องมันก็ มันบ่มีงานพี่น้องเว้าง่ายๆซะเนาะ งานก็แบบมันบ่เป็นหลักเป็นแหล่งอะไรพี่น้องก็ งานมันก็แบบบ่เป็นหลักเป็นแหล่งอะไรพี่น้องแต่เฮาก็เฮ็ดไปกับพอได้กินทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะ
ใจขอบใจ
ถึงมัน
อาถู
ถึงมันบ่เป็นหลักเป็นแหล่งเฮาก็
แม่เรามาส่ง
พอได้กินเด้อพี่น้องเฮ็ด YouTube YouTube นี่เนาะ
ย่าน้องปี
เฮาขยันเฮ็ดคลิปนี่ก็เฮาก็ได้เงินเล็กๆน้อยๆแหละพี่น้อง พอได้เลี้ยงชีพตัวเองครอบครัว
มาปลาของหนู
ว่า อยากเฮ็ดงานอยู่พี่น้องก็มันบ่มีงานเด้อพี่น้องเอ้ย อิงตามกับเฮาบ่เป็นหยังแหน่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่โตก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องก็ มาเว้าความในใจให้พี่ๆฟังเนาะว่า เป็นหยังเฮาคือบ่เฮ็ดงานแบบ หางหางานเลยพี่น้อง ก็จักสิไปหาอยู่ไสพี่น้องเนาะมันยังบ่ถึงเวลา มันมีโอกาสตัวใดเฮาก็ค่อยคว้าตัวนั้นก่อนแหละเนาะพี่น้องเนาะ YouTube มันมาก่อนเฮาก็ ค่อยคว้าตัวนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเลี้ยงชีพตัวเอง ก็บ่าวโตดมีทุกวันนี้ก็นำ YouTube นี่แหละพี่น้องเนาะก็บ่ได้ถึงงานประจำก็เห็นอยู่งานประจำก็อ้ายๆเพิ่นทุกคน ก็เห็นเฮ็ดมาอยู่พี่น้องเฮ็ดมาตั้งนานแล้วก็ มันก็ยังบ่พอได้เด้อพี่น้อง โอกาสตัวใดมาเราก็ค่อยคว้าตัวนั้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะถือแบบ YouTube แหละ YouTube มันมาก่อนเราก็ค่อยคว้าตัวนี้ก่อนถ้ากะว่ามันบ่ได้อีหลีเราจั่งไปเริ่มต้นใหม่พี่น้อง อ่าบ่าวโตดเฮ็ดมาเป็นปีกว่าๆแล้วพี่น้องให้ไปเริ่มตัวใหม่มันก็ คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็ค่อยๆไปเนาะ ฟังเบิ่งพู้นแหละพี่น้อง เบิ่งก่อนว่า YouTube มันสิไปได้ส่ำใดเนาะ ก็ตอนนี้ก็ยังพอสู้ได้อยู่ กะว่ามันบ่ได้อีหลีเราจั่งสิเปลี่ยน อาชีพเด้อพี่ๆ เอฟ ซี เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวโตดก็สิบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเนาะก็ มาเว้าให้พี่ๆ เอฟ ซี เข้าใจนำกันพี่น้อง อ่าบ่าวโตดก็ ขอตัวลาพี่ๆ เอฟ ซี ไปก่อนเด้อพี่น้อง อันใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวโตเซโน Channel เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อพบพ้อในคลิปใหม่ๆพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวโตดก็ บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็ มีโอกาสเนี่ยก็เลยมาสอบถามพี่สาวเพิ่นว่าสิไปทำงานอยู่ไทย มื้อใดพี่น้องเนาะไปมื้อใดนั่นแหละก็ได้ฮู้แล้วเนาะพี่น้องว่าเพิ่นสิไปมื้อใดพี่น้องถ้าพาสปอร์ตออกเออแม่น ถ้าบัตรประชาชนออกพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นกำลังแล่นบัตรประชาชนอยู่สามสัปดาห์แล้วยัง บ่แล้วเด้อพี่น้องเพิ่นว่า ก็จักไปแล่นไปได้เนาะยังบ่แล้วสามสัปดาห์บ่าวโตดไปแล่นก็สามวันเองเนาะ เพิ่นเฮ็ดให้เนาะก็ประมาณ สามสี่ร้อยบาทแหละพี่น้องเพิ่นเอานำ กินน้ำกินใน ก็เพิ่นจ้ำตอกจ้ำตาให้อะไรพี่น้องเขียนแบบใบให้อะไรว่า หลายๆอย่างมีสองใบ เพื่อสิเฮ็ดแล้วแล้วก็ไปก๊อปเฮ็ดเป็นใบน้อยๆให้อะไรพี่น้อง บ่าวโตดไปเฮ็ดอยู่ในสวรรค์พุ่นละ อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคน พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะ